เอาไม่ลิก
หนึ่งสองมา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 สองแถวสองมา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 สองแถวสองแถวเฮ้ยเฮ้ย
น้ำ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  อาหารก็มีข้างหลังอ่ะคันคันคัน มาแล้วมาแล้วคันตีนอีก
สวัสดีครับ ผม JackTheSky ครับวันนี้อยู่ที่สนามเขาดินบ้านพี่หมูชลบุรีครับจัดการแข่งนกกรงหัวจุกหรือนกบาหลอดหัวโคนครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ บ๊ายบาย
5 วันก็ต้องเท่าไหร่
เอาครับ
อ้าว เก็บตังค์ก็ยังดีบัตรนะ
เก็บตังค์ไหมบัตรนะ
คนเล่นกันน้อยจะลงอยู่แล้ว
นี่เก็บบรรยากาศ นกจะแข่งนะครับ
เดี๋ยว
เปิดผ้าแล้วครับใกล้แข่งนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากฝั่งซ้ายมือผมก่อนครับแล้วไปฝั่งขวามือครับ เอายิ้มหล่อๆหน่อยหนุ่มๆหนุ่มๆบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว หนุ่มๆ ยิ้มหล่อๆหน่อย
ลูก เร็ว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 ลูกลูก ลูก เร็ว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  เร็ว มีครับได้เท่าไหร่ครับ เรียกนะครับ
เริ่ม มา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 เร็ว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  มาเร็ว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  มาเร็ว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 สองแถว
เจ็บ
ไอ้หลองวิ่ง
มีประกับตรงนี้ป่ะ
แล้วมีตัวผู้ ตั้งหลับไม่ทัน เดี๋ยวล่ะเหลือสามขันทันอยู่แล้ว
เอาตอนนี้ เอาตอนนี้ ตอนซ้อมนี่อยากกับโอ้ย ดอกเดียวผลหลังยังงานก่อน เลย
เรียกนะเมื่อกี้มันล้อมอยู่
ถอยมา
ไม่มี เบอร์ 3เรียก เรียก ไม่มี
อันไปอัน
คันไม่ร้องแน่
อันนั้น
มันเบิ้ลด้วยนะ
อันนั้นเฮ้ยเราดิ
กินเบิ้ลด้วย
อันนั้นไปเลยอันนั้นไป อัน
สามดอก เมื่อกี้มีเบิ้ลนะเบิ้ลก่อนด้วยนะ พี่ออส เบอร์ 5เบอร์ 5
ไป เฮ้ย
อาการนี้ไม่ร้อง
ไม่ร้องเดี๋ยวมัน ลิกแล้วสองแถวลิกแล้วหนึ่งสองมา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 ปีนางสองสามมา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 เร็ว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 สามมาปีนางสามมาสามมาเร็ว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 ปีนางเร็วเร็วเร็วสามก่อนสามก่อนเร็ว สามเลย
เร็ว สองเร็ว
เร็วเร็ว
เอา หนึ่ง
หนึ่งสอง
เอาเร็วมันมาเร็ว
เบิ้ลแล้ว
ขึ้นเร็ว
ไม่ได้ สองดอกลิกชนนะลูก
เดียวอ่ะ
สองแถวลิกชนนะลูก
ลุง
เบอร์แปดเบอร์แปด
ลุงลุง กินเลยเร็วเร็ว ลุง ลุง ลุงเร็ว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 
ลงเอาแล้ว
เร็ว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  ลุง
ขันแรกก็ไม่ร้อง
เสร็จเว้ย ลุง
เร็วเร็ว
สองแถว
มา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 ดิลิกดิลิกดิ
เร็ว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 
สองแถวเอาดิ
ยังนะ
เอาดิเอาดิลิกดิลิกดิสองแถว
เร็ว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 
ดอกเดียวครับดอกเดียว เบอร์10
ฉีกละเอียดเลย
หนึ่ง
เดี๋ยวรู้จัก
เดี๋ยวรู้จักโอ้เบิ้ลด้วยเลย
ไม่ทันแล้วครับ
ฝั่งนู้นลิกกระจายเลย
ยังแบนอยู่ครับตอนนี้แป๊บนึง ครับผม
เดี๋ยวผมกลับลำมา
เบอร์10นี่ work
ใครเข้าชิงมีลุ้นเลยเนี่ยรู้อ่ะ
มันน้อยแน่เลย
พร้อมยัง
รู้เรื่อง
เอาให้เข้าชิงให้ได้ใครเข้าชิงมีลุ้นติดหมดเลย
เอาไป ไปคุยแล้วไปคุยไปโควิดเร็วขออีกดอกเร็วชุดเร็วโควิดโควิดเดี๋ยวดิ ไปโควิดไปอีกดอกเร็วโควิดโควิดเดี๋ยวดิอีกดอกนึง
มันมากเลย ขอดูหน้า ขอดูหน้าหน่อยฝั่งคนหน่อย ฝั่งนี้ลึกไอตัวนี้ลึก มันไม่ลึกตรงถัด
นางปีนางหนึ่งมาเร็วเร็วเร็วหนึ่งสองมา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 เร็วเร็วเร็วสองมาสองก่อนสองก่อนเร็ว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 สองสามมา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 เร็ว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 ปีนางสามมาเร็ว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 ปีนางสามก่อนโอ้ยไม่ทัน
กระโดดช้าเกิน
เบอร์7ไม่ร้องเลย
เอาเร็ว เร็ว เร็ว เฮ้ย หนึ่งมาสองมาเร็วมาเร็วเร็ว เฮ้ย เอาเร็ว เอาเร็วสามเร็ว
เบอร์8ลุงลุง เร็วเร็วเร็วลุง ลุง หนึ่งสองมาเร็วสองมาเร็วสองมา สามมาสามมาเร็วสามมา
สามมา
เร็ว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 
สามได้เลย ลง
เร็ว ปึ๊บสิ เร็ว
ยืนง่ายยืนง่ายพี่จ้า
มา
สองแถวสองแถวมาหนึ่งสองมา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 สองสองสามมาสามมาสามมาสาม
เริ่มแล้วนะครับร้องกันได้แล้วนะครับ
เบิ้ล ขีดกระจายนะกูดูแล้ว
เดี๋ยวไปลุ้นในปีนังคนเดียวเลย
เร็วดอกหนึ่ง น่าจะร้องต้องบอกเราไม่เป่า ครับพอดี เปล่าขันจงมีอะไรหรอก
มาสองมา
สองมาสองมานั่ง
สองสามมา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 
เร็ว
เรียกสามมาสามมาสามมา
เร็ว
สาม
ไม่ได้เรียก
สามมา
เร็ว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 
ไม่ทัน เด็กดอง
ไอ้ตรงนี้นะ
เบอร์ 7
เร็ว เร็ว
ยังดอกเดียวดอกนี้ไม่ได้ไม่ได้
เร็ว เฮ้ย
ไอ้ลุงร้องอะทันอยู่แล้ว มันไว
ไม่ได้
กลัวมันไม่ร้อง
ดูให้ดีดูให้ดี สองให้ได้
ลุก
ดาราเลยเหรอ
เบอร์ 8ทำไมรีบกระตกนะขันสุดท้ายแล้ว
เร็ว ลิกดิเร็ว
ลิกด้วยร้องไม่ได้
เร็วเร็วเร็ว
เมื่อกี้มันลิกอยู่อะ
เร็ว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 
เอา
ลุกลิก
ลิกอย่างเดียว
ไม่เอา
มันดุไม่มี
จบข่าว
หงายท้องแล้ว นี่ไม่ได้โดนถีบนะครับโดนเอง
มันผูกฝั่งนู้นอะ กูอยู่ไม่มีเวลาจะทำเลยเลิก
ดอกเดียวแล้ว ดอกเดียวเร็ว
เบอร์ 5ตก
เบอร์ 4มันเกินนี่เขาให้ออก
เบอร์ 6เข้า ไม่รู้ เบอร์ 7เข้า เบอร์ 8ตก เบอร์ 9ตกเบอร์ 10เข้า
ครับเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับด้านกระดาษก็ได้
ไหน
เขียนนอกเลย
เขียนแล้วแต่เราลงเวลาใครไปรับเบอร์ไงมันจะตรงเบอร์ยกจริงไงตรงกันไง
อ๋อเขียนใหม่อะเหรอ
มีนกเหลือทั้งหมด 11 ตัวนะครับ
เบอร์ 6นี่ไง
โอเคโอเคโอเคก็ผมบอกให้ไล่ตามเบอร์เก่าก็ได้แต่ไล่ในกระดาษเบอร์ 2เบอร์ 4เบอร์อะไรไล่ลงมา
เขียนแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย 1 2 3ง่ายๆเลย
เขียนแผ่นล่างใหม่หมดแล้วใช่ไหม
1 กับ 2เบอร์ 3
มาปีนัง หนึ่งเฮ้ยมาเร็ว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 
ไม่ได้
เร็วเร็วเร็วพี่นั่ง
ปีนังปีนังหนึ่งสองมาสองมาสองมา
หนึ่ง
สองมา
สองมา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 ปีนังปีนังสอง
อีกดอกเดียวกินแล้วเร็ว
ไม่ได้ไม่ได้สองคำ
สองมาเร็วเร็วเร็วปีนังสองมาสอง
ดูให้ดีไม่ได้ ดอกเดียว ดูให้ดี เบอร์สี่
ดอกหนึ่งนี่มึง
อันอัน
เฮ้ย สี่โอ้
เฮ้ย
เสร็จอันไว้
เสร็จอันเลย
วันนี้ที่ 100เดียว
เร็ว
เรียก
อันเก่ง
เรียก
หมด
ไม่มี
ออกเบอร์
เบอร์8
ดอก
8
เดียวเชย
สองดอกเบอร์เก้า
2 ดอกเบอร์ 9
ไม่ติดแล้ว 5 ดอก
1 2 3 4 5เหลืออีกวันหนึ่งดอกหนึ่งมา
ดอกหนึ่งมาเชย
ดอกหนึ่งมาเชยเลย
ดอกหนึ่งเชย
ดอกหนึ่งเบอร์7เบอร์7
เบอร์หนึ่ง
ตรงไหนหรอ
ไปเลย
มาแล้วครับ
จี้เฮ้ย
เฮ้ย
เร็ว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 
5 ดอกพี่หมูให้ใส่
เล็กได้ไร
ดอกเดียว
เลข3ครับ
3
ไม่ได้บอกเชย
เปล่า
โอ้โหมันเล็กกันเชยนี่จบเลย ที่เหลือนี่จบเลย
ใครอ่ะ
สอง
ฮะ
ไม่ได้แล้ว
ใครอ่ะ
เดียวด้วย
พี่เป๊กยืนงั้นแหละพี่เป๊กยืนงั้นแหละยืนงั้นแหละเห็นไหม
ที่เหลือไม่ต้องลุ้นแล้ว
ยืนตรงนั้นแหละ
เบอร์หนึ่ง
มามามา
พี่นั่ง
มามามาปีนังปีนังพี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
พี่นั่ง
หนึ่งสองมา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 ปีนังสองมาเร็ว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 ปีนังสองมาสองสามมาสามมาสามมาเร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วไม่ทันแล้วเร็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 ว หายใจ
โอ้โหสามดอก
ท้าย
สามดอก
สามดอก เบอร์สอง หนึ่งต้อง5 ดอก
กินเลยแล้ว
ไม่รู้ตัวนี้ ต้องให้ได้แม่งเก่งแต่ผ้าคลุมอ่ะ
ขึ้นไปทันครับสองเดี๋ยวยักษ์แตก
ขอเข้าจริงไม่เล็ก เอามาแล้วมา
เปิดผ้าเลย10 รางวัลนะครับหัว500 1 500 2 400ที่3ถึงที่5 300ที่6ที่10 200
โอ้ยให้10 รางวัลเลยวะ
นี่35นกครับ
ไอ้9 นก9 นก
อบได้
9 นก
อบได้กี่ได้พี่
ได้ยกคัดอ่ะ
ไม่มีกีดไม่มีเสียไม่มีอะไร
ได้จับได้ล้วงได้ครับ
นี่นกรอบนี้กี่ตัว
35
35นะ
ลงเฟซอยู่นะเราอ่ะ
ไหน
ผมเป็นยาม
ไอ้ล้อไอ้ล้อ
ขึ้นบอลโลก สิงโตไปสิงโตไปสิงโตไปสิงโตโน่นไม่เอาสิงโต สิงโตไปสิงโตไป สิงโตเร็ว
ตัวละหนึ่ง
เอา เอา
ใครนี่ก็ไม่รู้
โอ้ยไปหลอกกรรมการดิไปหลอกกรรมการดิ
จับเบอร์นอกเอง
ไปหลอกกรรมการดิ
ไอ้นี่ไหมสองแถวที่พายนี่ก็ใช่
มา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 สองแถวมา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 
สองแถวมาแล้ว
มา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 เร็ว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 สองแถว
เว้ยกลายเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปแล้ว
มาเร็ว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 
เดี๋ยวไป
เร็ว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 
กลายเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างเลย
ฉีกมาฉีกมาเยือนเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวถ้ากรรมการออกแล้วลิกนะ
ไปลูก เฮ้ย เฮ้ย
จานเท่าไหร่วะ
หมอ
พอก็ไม่ให้อ่ะ
ดูดูไอ้โทนี่แหละตัวตีอะไรอ่ะไอ้เหี้ยคนเป็นหมาบ้า
เห็นป่ะดูลมมีใครบังเลยอ่ะเข้าลงหมดเลย
ถึงยังถึงยัง
ยังอีกสองขานอีกสองขาน ไฟลุ่งไงชนนักขันเลยมันไปยาวเลย
ดูดิ
ออกเลยเข้าออก
ต้องออกเลยอย่าจีบมันวิ่งแล้วอ่ะต้องวางไงตรงนี้ไอ้จีบลิกหลังขันเลย
สิงโตไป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 สิงโตอีกดอกแล้วสิงโตไปเรื่อยแล้วสิงโตสิงโตไปสิงโตไปเรื่อย สิงโตไปสิงโตไปแล้วมาห่วงหน้าสิงโตไปสิงโตไปมาห่วงหน้านี่เร็วนี่
เจ้าของมันไว
ดีเนี่ยมาดีเนี่ยมา
เอาไม่ลิก
หนึ่ง
สองมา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 
น้ำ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 
สองมาสองมาสองมาสองแถวสองแถวเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เรื่องเยอะอย่างเงี้ย
เรื่องเยอะ
มาแล้ว
ไม่น่าไปกรีดเลย
ภูมิใจแล้ว
แค่นั้นเหรอ เอาแค่นี้
เอามัน
โอ้ยแต่หัวร้อนปึ้ง